เคยปฏิบัติต่อเพื่อนฝูงอย่างไรแม้ได้ดิบได้ดีก็ปฏิบัติอย่างเดิมคำอธิบายอย่างนี้ทำให้คนเบาความคิดปฏิบัติผิดและเสียผลไปจริงๆก็มี ในสังคหวัตถุ4ครับเราพูดกันครบไปแล้ว3เรื่องนะครับก็คือทานปิยวาจาอัตถจริยานะบทนี้จะเป็นเรื่องของสมานตตานะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยเนาะ บทที่8นะครับ สมานัตตตาเดี๋ยวค่อยสนนะว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ วิธีครองใจคนด้วยการให้ปันก็คือการให้นะและการใช้คำพูดน่ารักการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เราจะครองใจตามที่อธิบายมาในตอนก่อนแล้วนั้นล้วนแต่เป็นวิธีที่เข้าไปจัดการเพื่อคนอื่นก็หมายความว่าเข้าไปจัดการสิ่งนี้ทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะการให้การใช้คำพูดน่ารักแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์เนี่ยนะเป็นการเข้าไปจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นแก่คู่สนทนาแก่ลูกค้าแก่อะไรอย่างนี้นะ เรื่องการให้เป็นของเขาพูดเพราะๆให้เขาฟังและช่วยเหลือเขาส่วนวิธีที่ข้าพเจ้าจะเสนอต่อไปนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ออกจะแปลกอยู่คือแทนที่จะเข้าไปขวนขวายที่คนอื่น ขวนขวายณจุดตรงคนอื่นเขานะแต่ย้อนกลับมาเป็นการจัดแจงความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วจะเป็นผลสะท้อนไปครองใจคนอื่นวิธีนี้เรียกว่าสมานัตตา สมานัตตาแปลอย่างนักเรียนว่าความเป็นผู้มีตนเสมอและอธิบายว่าเป็นคนไม่เย่อหยิ่งจองหองหรือเสมอต้นเสมอปลายนั่นเอง เคยปฏิบัติต่อเพื่อนฝูงอย่างไรแม้ได้ดิบได้ดีก็ปฏิบัติอย่างเดิมคำอธิบายอย่างนี้ทำให้คนเบาความคิดปฏิบัติผิดและเสียผลไปจริงๆก็มี คือไปถือเอาความเสมอต้นเสมอปลายเป็นเกณฑ์แล้วใช้ผิดกาลเทศะยกตัวอย่างเช่นมีคนสองคนเคยตกยากมาด้วยกันพูดอย่างภาษาคนหางานทำว่าเตะฝุ่นมาด้วยกันครั้นต่อมาคนหนึ่งไปได้ดิบได้ดีเป็นหัวหน้างานที่มีความสำคัญมีคนงานในบังคับบัญชาเคารพยำเกรงฝ่ายพ่อเพื่อนเก่ายังตกอยู่ในสภาพเดิมกำลังเป็นกรรมกรสามล้อเมื่อไปเยี่ยมเพื่อนที่ได้ดีแล้วพอโผล่เข้าไปในสำนักงานของเขาตัวก็ตะโกนเรียกด้วยถ้อยคำชนิดใช้กับเพื่อนเตะฝุ่นมาด้วยกันมีมึงมีกูเต็มรูปไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้คำนึงเลยว่าขณะนั้นเพื่อนกำลังอยู่ในสภาพอีกอย่างหนึ่งคือกำลังควบคุมระเบียบการบังคับบัญชาภายในวงงานของเขายังไม่สามารถเล่นหัวได้เต็มที่ฝ่ายผู้ไปเยี่ยมก็เห็นเป็นว่าอีกฝ่ายถือตัวเห่อยศเห่ออำนาจและก็เหมาเอาว่าเขาเป็นคนขาดสมานตตานี่เราให้ฟังเป็นตัวอย่างและก็มีเรื่องจริงอยู่ไม่น้อยเหมือนกันข้าพเจ้าคิดว่าพฤติการเช่นนี้นอกจากจะเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้จักกาลเทศะของผู้เยี่ยมแล้วยังน่าจะมาจากเหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือการเข้าใจความหมายของสมานัตตาคลาดเคลื่อนไปก็เป็นได้ถือเอาความทางปฏิบัติธรรมะข้อว่าสมานัตตานี้ได้แก่ความวางตัวสมวางตัวเหมาะนั่นเองนะครับตรงนี้ขอขยายนิดนึงแล้วกันเนาะอาจารย์ท่านเอาเปรียบเทียบนะฮะว่า คนหนึงได้งานทำไปแล้วอีกคนหนึงเนี่ยท่านใช้คำว่ากรรมกรสามล้อนะในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะ คือสมัยนี้ด้วยแหละนะอาจจะเป็นอาชีพที่ต้นทุนทางสังคมเนี่ยน้อยนะครับก็ท่านคงไม่ตั้งใจจะเหยียดใครนะผมต้องพูดเรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะว่าสังคมสมัยนี้อ่อนไหวเหลือเกินนะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นเหยียดหมด <laughs> นะแล้วก็ตัวเองก็เหยียดคนอื่นนะแต่ว่าพอเห็นคนอื่นเหยียดคนอื่นก็แบบว่ามาบอกว่าไอ้คนนี้มันเหยียดเหยียดอะไรอย่างเงี้ยนะผมต้องพูดกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอพวกอ่อนไหวนะก็ไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากให้มีประเด็นผมอ่านตามหนังสือนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะในประวัติไม่ใช่ในประวัติใน ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะก็เคยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ เพื่อนกันเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่รู้กาลเทศะเนาะมาพูดภาษาเพื่อนพูดอะไรอะไรอะไร ตอนที่ผมยังทำงานอยู่ยังรับราชการอยู่แล้วก็มีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ซึ่งเราต้องวางตัวไม่งั้นมันจะเสียการปกครองอะไรเงี้ยนะเพื่อนผมบางคนนะบางคนไม่ใช่ส่วนใหญ่มีคนสองคนเท่านั้นแหละนะครับก็มาเจอผมตอนทำงานเนี่ยนะครับก็พูดจาภาษาเพื่อนตามปกติแต่แค่นั้นไม่พอนะยังทำตนเหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้านายของลูกน้องผมนึกออกป่ะเนาะก็สั่งลูกน้องผมนู่นนี่นั่นทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มี อำนาจหน้าที่อะไรในราชการนะครับก็คือไม่ได้รับราชการนั่นเองแต่ว่า คือ พูดง่ายเบ่งอ่ะกูเพื่อนผู้หมวดเบนซ์นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสั่งลูกน้องผมซึ่งอันเนี้ยมันไม่ดีเลยนะครับไม่เนี่ยผมเคยเจอมาเนาะก็เป็นประสบการณ์แล้วกันนะฝากไว้นะครับว่าฝากไว้ให้ลองคิดเล่นๆดูในตอนที่เราเรียนกันเนี่ยนะเราจะเรียนโรงเรียนร้อยเนาะเราจะค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนกันเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าได้รับหน้าที่ที่เขาต้องเป็นใหญ่เนี่ยนะครับเราก็ต้องให้เกียรติเขาในหน้าที่ตรงนั้นเนาะแล้วก็พอเขาหมดหน้าที่มาก็เพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับเราจะวนหน้าที่กันแบบนี้นะเป็นการให้เกียรติกันอย่างเคยเรียกไอ้เรียกอะไรอย่างนี้นะพอเขาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้บังคับหมวดซึ่งเป็นนักเรียนปกครองเนี่ยนะเราก็จะเรียกเขาผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยผู้ช่วยครับไม่เรียกแบบA A B อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการฝึกตั้งแต่ในโรงเรียนร้อยนะคือการวางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับอ่ะก็บทนี้สั้นๆนะครับหลังจากนี้ไปช่วงนี้จะอ่านสั้นๆช็อตๆนะให้พวกเราได้ตกผลึกกันนะครับแล้วก็ให้ได้แชร์ประสบการณ์กันว่าเคยเจอแบบนี้ไหมเคยเป็นอย่างนั้นไหมมีความคิดเห็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ